ครับ ที เอ็น เอ เอฟ ซี โอเคส่งรูปไปผัวดูแล้วโอเค งามไส้
จ้า
เจอกับทางด้าน บี บี แสนสุข B นะครับ อ้าวผมไม่มี เอาละครับไปกันต่อครับคู่นี้นะครับเป็นทางด้าน
จ่าเดินจ่าเดินจ่าเดินหน่อย
ทีเอ็นเอฟซีนะครับอยู่ในเสื้อสีเขียว นะครับพบกับทางด้าน นี่แหละครับเสื้อน้ำเงินเป็นทางด้าน วี พี แสนสุข บี หลองส่องไกลครับตรงนี้ บอลไม่ได้ครับวันนี้ตัดบอลได้อยู่ที่นัทเพชรนกรครับ ตายประธาน
พลิกได้พลิกได้พลิกได้ไป
วางบอลมาที่ทางด้านตั้มลูกนี้ให้บอลมาทางติดขาดครับติดทางด้านเจ้าไม้
โอ้ยงามไส้ แรงแรงหน่อยแรงดิ
ให้หมายอ่ะให้หมายไปดิแปะไปดิ
ตกใจอยู่ที่ทางด้านนิติก็ขวางครับ
ไปลากไปเอ็คนเดียวอ่ะ
เดินมาเดินเดินมาเดินมาหน่อย
ตรงนี้ยังเก็บได้ครับอยู่ที่ทางด้านสี่สิบสี่